ในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของสัตว์วิญญาณนะครับว่าทำไมสัตว์วิญญาณถึงเป็นเทพไม่ได้นะครับถ้าเพื่อนๆสงสัยเรื่องนี้เหมือนกันนะครับคลิปนี้ผมมีคำตอบครับ
You never leave when the song is over. You ride or die till the end. You're the love of my life. You're the love of my life, my life. Oh.
ก็สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานด้วยนะครับวันนี้ช่องถังข้าวนะครับจะมาพูดถึงข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์วิญญาณปมเรื่องสัตว์วิญญาณทำไมเป็นเทพไม่ได้นะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับว่าทำไมสัตว์วิญญาณถึงเป็นเทพไม่ได้นะครับ ถ้าวันหนึ่งข้ากลับมาได้ไม่สิข้าจะไม่กลับมาหากผู้สืบทอดของข้าเกิดขึ้นเขาจะต้องพาพวกเจ้าสร้างดาวเทพได้อย่างแน่นอนเป็นคำพูดของเทพมังกรก่อนตายนะครับพูดกับราชันเทพทั้งสามเนาะก็หลังจากสงครามสัตว์ศักดิ์สิทธิ์กับเทพจบลงนะครับแดนเทพก็ได้ลดขนาดเหลือหนึ่งในสิบจากขนาดเดิมนะครับประชากรเหลือน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทพมังกรตื่นขึ้นนะครับและได้สติเห็นศพของเผ่ามังกรเทพมนุษย์สัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะครับและราชามังกรทั้งเก้านะครับเขาก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับกับการล่มสลายของเผ่ามังกรนะครับเพราะว่าตอนนี้เผ่ามังกรนะครับเหลือแค่เขาคนเดียวแล้วนะครับตรงนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตในภาคสองขึ้นไปจะมีเผ่ามังกรด้วยผมคิดว่าเผ่ามังกรพวกนั้นอาจจะเป็นมังกรที่ยังอยู่ในไข่อยู่นะครับและฟักออกมาหลังจากสงครามเนาะเทพมังกรนะครับเสียใจกับการล่มสลายของเผ่าพันธุ์มังกรและแดนเทพนะครับเทพมังกรนะครับจุดเปลวไฟชีวิตตัวเองนะครับใช้พลังนะครับจากการเผาเปลวไฟชีวิตของตัวเองนะครับ สร้างแดนเทพนะครับให้สมบูรณ์นะครับเพราะว่าตอนนั้นนะครับแดนเทพกำลังจะล่มสลายนะครับ เทพมังกรนะครับทำให้แดนเทพมีความเสถียรนะครับดูดซับปานโลหิตนะครับดูดซับความแค้นของเผ่ามังกรของเทพนะครับความแค้นของเหล่าสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในแดนเทพนะครับและสะสมไว้ในร่างกายของตัวเองนะครับเทพมังกรพูดว่าข้าเองเป็นคนผิดข้าจะรับโทษจากสงครามและโศกนาฏกรรมทั้งหมดนี้เองหลังจากที่ข้าตายเว้นแต่เผ่ามังกรจะฟื้นคืนและเทพมังกรปรากฏขึ้นอีกครั้งมิฉะนั้นในแดนเทพพวกสัตว์วิญญาณและสัตว์อสูรจะไม่ได้รับอนุญาตให้กลายเป็นเทพเนื่องจากโศกนาฏกรรมครั้งนี้มีสาเหตุจากเราเราต้องรับโทษเมื่อเผ่าของพวกเราล่มสลายเผ่าอื่นๆจำนวนมากล่มสลายข้าหวังว่าความเกลียดชังนี้จะจางหายไป หลังจากที่ข้าตายลงก็เทพมังกรได้สั่งไว้นะครับว่าเออหลังจากที่เทพมังกรตายไปแล้วนะครับห้ามไม่ให้มีสัตว์วิญญาณขึ้นมาเป็นเทพอีกนะครับหรือสัตว์อสูรนะครับแต่ก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเออสัตว์ที่เหลืออยู่บนแดนเทพนะครับต้องออกจากแดนเทพนะครับก็ยังพอมีหลงเหลือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์อยู่บ้างนะครับบนแดนเทพเนาะแต่เหลือน้อยมากๆนะครับ ก็เรามาดูเหตุผลนะครับว่าทำไมเทพมังกร บอกแบบนั้นนะครับเหตุผลที่สำคัญที่สุดนะครับว่า ทำไมเทพมังกรนะครับไม่ยอมให้สัตว์วิญญาณนะครับกลายเป็นเทพก็คือโศกนาฏกรรมครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นและมีเทพจำนวนมากตายเผ่ามังกรจำนวนมากตายสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เกือบทั้งหมดถูกฆ่านะครับแต่เทพสัตว์นะครับพวกเขาก็ฆ่าเทพอื่นๆและเทพมนุษย์นะครับจำนวนมากเช่นกันเนาะก็คือเป็นการฆ่ากันไปฆ่ากันมาแทบจะฆ่ากันล้างเผ่าพันธุ์เลยนะครับความเกลียดชังนี้นะครับไม่อาจจะลืมได้ง่ายๆนะครับหากปราศจากเทพมังกรนะครับที่รู้เรื่องราวทั้งหมดนะครับที่จะควบคุมนะครับไม่ให้มีสงครามนะครับสัตว์เหล่านั้นนะครับถ้าไม่ได้รับการปกป้องจากเทพมังกรหรือเผ่ามังกรนะครับสัตว์อสูรเหล่านั้นนะครับจะกลายเป็นเทพได้ยากครับแม้ว่าพวกเขาจะกลายเป็นเทพแล้วนะครับเทพมังกรก็เกรงว่าจะมีจุดจบแบบเดียวกันนะครับก็คือเกิดสงครามระหว่างสัตว์ศักดิ์สิทธิ์กับเทพอีกหนึ่งรอบนะครับก็คือเกิดการแก้แค้นเนาะถ้าไม่มีเทพมังกรและเผ่ามังกรคอยควบคุมดูแลนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับข้อมูลที่ผมรวบรวมมาถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดเพื่อนๆสามารถพูดคุยคอมเมนต์แลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ